ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 Mhz วันนี้ก็ตรงกับวันพระที่ 27 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ยถาจะพุทธาโลกัสมิง อุปปัชชันติ ปภังกรา เตอิมังธัมมังปกาเสนติ ทุกขูปสมะคามินัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า เมื่อพระพุทธเจ้าผู้ทำความสว่างเกิดขึ้นในโลก พระองค์ย่อมประกาศธรรมสำหรับดับทุกข์ การที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนั้น ได้มีศาสดาหรือเจ้าลัทธิอยู่หลายสำนัก ต่างก็สอนเรื่องการพ้นทุกข์ แต่วิธีการสอนของเจ้าสำนักเหล่านั้น ไม่สามารถเข้าถึงหลักสัจธรรมความจริงได้ เนื่องจากวิธีการนั้นเป็นแนวทางที่ประกอบ ด้วยเหตุที่ผิด จึงมีผลที่ไม่ถูกต้อง เมื่อคนไม่รู้พระสัทธรรมก็ไม่เข้าใจสภาวะของชีวิตตามความเป็นจริง จึงเปรียบเสมือนอยู่ในความมืดหรือขาดแสงสว่าง ในการดำเนินชีวิต ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว พระองค์ทรงประกาศสัจธรรมอันเป็นความจริงที่ประเสริฐ ซึ่งทุกคนควรแสวงหา เพราะเป็นสัจธรรมที่สามารถพิสูจน์ได้จริง เมื่อใครเข้าใจและเข้าถึงคำสอนของพระองค์แล้ว ผู้นั้นก็จะเข้าถึงสัจธรรม เป็นอุดมคติสูงสุดในการดำรงชีวิต ชีวิตของมนุษย์นี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความทุกข์ เพราะการเวียนว่ายอยู่ในสังสารทุกข์ การจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้จึงต้องอาศัยสัจธรรมความจริง ชาวโลกเมื่อรู้อย่างนี้ จึงยกย่องว่าพระพุทธองค์เปรียบเสมือนประทีปหรือแสงสว่างของโลก ฉะนั้นพระองค์จึงประกาศพระสัทธรรม มีความหมายว่าชีวิตคือความทุกข์ การดำรงอยู่ก็มีทุกข์ การพลัดพรากก็เป็นทุกข์ จะเรียกว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ก็ว่าได้ การดับสังขารเสียได้จึงเป็นสุข แนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นการดับทุกข์ ซึ่งเป็นสภาวะของปัญหาทั้งปวง เมื่อดับทุกข์ได้ชีวิตก็จะประสบความสุข นี่คือ เหตุที่พระองค์ประกาศพระสัจธรรมความจริงแก่โลก เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่เปิดคลื่นรับฟัง สถานีวิทยุ 101.75 วันพระนี้ก็เป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้แล้ว วันพระสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม รายการธรรมะวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราว ที่จะเกิดขึ้น ใน อีกไม่กี่วัน นั่นก็คือวัน วิสาขบูชา วันวิสาขบูชานี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ มาก เป็นวันสำคัญของโลกเลย เนื่องจากว่า องค์กรยูเนสโกนี่ยกย่องให้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สำคัญของโลก และวันนี้ ไม่ใช่วันนี้และวันพระหน้าท่านก็วันพระหน้า ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ วิสาขบูชา ปีนี้วิสาขบูชาตรงกับวันที่3มิถุนายน วันนี้ก็เลยจะนำเรื่องราว ของวันวิสาขบูชาและก็งานที่จะเกิดขึ้น ที่วัดบ้านสวน 1 2 3 มิถุนายน พระพุทธเจ้านี่เราท่านทั้งหลายก็คงได้ยินได้ฟังมานานแล้วพุทธประวัตินี่ มีความสำคัญมากมาย ซึ่งพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนี้ให้ความสำคัญ เพราะว่าการ อุบัติเกิดขึ้น ของเจ้าชายสิทธัตถะนี่ ถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดของโลกก็ว่าได้ เนื่องจากพระองค์ อุบัติหรือว่าเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ทำประโยชน์ให้กับโลก ซึ่งโลกก็ ชื่นชมหรือว่ายกย่องพระองค์ไว้ในฐานะสูงสุด เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ บริสุทธิ์โดยพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ ยิ่งใหญ่มาก วันวิสาขบูชาจึงเป็นวันที่บูชาพระพุทธเจ้าโดยตรง ซึ่งทุกๆปีจะตรงกับวันเพ็ญ เดือน6แต่ปีนี้เป็นปีอธิกมาสก็เลื่อนไปเป็นเดือน7ตามปฏิทิน หรือตามวันเวลาของโลก ประวัติของพระองค์ที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก่อน เพื่อว่า ท่านผู้ใหม่ หรือว่าท่านที่ว่าลืมแล้ว ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เช้าวันศุกร์ขึ้น15 ค่ำเดือน6ปีจอ ก่อนพุทธศักราช80 ปีนี่ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่พระราชอุทยานลุมพินี ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ เคยอธิบายแล้วว่าเหตุไรที่ว่า เจ้าชายสิทธัตถะไปประสูติหรือพระนางสิริมหามายา ไปประสูติโอรสที่ระหว่างทาง ก็เพราะว่า ธรรมเนียมของคนอินเดีย สมัยก่อนเวลาจะไป คลอดลูกหรือจะไปเกิดลูก ก็ต้องเดินทางไปบ้านพ่อบ้านแม่ ถ้าภาษาราชศัพท์ก็เรียกว่า เสด็จกลับยังเมือง ที่พระราชบิดาพระราชมารดาอยู่ เนี่ย คือ เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยประสูติระหว่าง ลุมพินีกับกบิลพัสกับที่วัดหะนะ ที่วันสำคัญอีกวันก็คือวันพุธ นี่ความจริงวันพุธนี่เป็นวันดีนะทุกคน วันก่อนได้ฟังท่านอาจารย์พระครูโสภณกิจยาธรท่านมาเทศน์ ที่งานศพที่วัดปันส่วน ว่าบางคนบอกว่าวันพุธไม่ดี ไม่เป่าปี้ไม่ทำนู่นไม่ทำนี่ จริงๆแล้ววันพุธเป็นวันดีนะ <laughs> เป็นวันดีที่สุดของโลกเลยวันพุธนี่ เพราะว่าวันพุธนั้นเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีรากา ถ้านับวันเวลาก็ก่อนพุทธศักราช45 ปี เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนั้นพระองค์ก็มีพระชนมายุ35 พรรษา ประทับนั่งใต้ ร่มไม้พระศรีมหาโพธิ์ ฝั่ง แม่น้ำนิรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม หลังจากผนวชได้6 ปี ปัจจุบันสถานที่นี้เรียกว่าพุทธคยา ที่พระองค์ตรัสรู้ เนี่ยรัฐ ปีฮันประเทศอินเดีย บอกข่าวดีแต่ทุกอย่างปีนี้ที่วัดบ้านสวนนี้ มีต้นโพ อยู่3ต้นความจริงต้นโพนี่ก็หลายปีแล้ว ประวัติของต้นโพนี่ พอท่านพรหมเราว่า ได้มาจากอินเดีย ก็ตอนพอท่านคง แต่พอท่านคงท่านเดินทางไปประเทศอินเดียก็นำหน่อโพมาปลูก ที่วัด บ้านสวนที่วัดกวนพลีที่วัดภูเขาทอง ถึงพอภายหลังก็ มีคนนำต้นโพอินเดียมาลาว ที่วัดปันส่วนมีอยู่3ต้นโพอินเดีย ก็ปีนี้ก็จะ ทำบุญที่ต้นโพกัน เป็นไม้คำโพเพื่อเป็นสิริมงคล ความจริงเรื่องของการคำต้นโพนี่นั่น ก็จะคำถ้าให้เกิดประโยชน์จริงๆก็คือต้นโพที่มันแก่แล้วก็กิ่งมัน ทำตายยักษ์กิ่งมันยืนมาเหมือนที่พุทธคยาต้นโพที่ตรัสรู้ นั้นก็คำกันจริงๆเลย ชายเล็กด้วยมีความมั่นคงแข็งแรง แต่อย่างประเทศไทยนี่เราทำเพื่อเอาเคล็ดเพื่อเอามงคลกัน เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เนี่ย ก็วัน ระหว่างวันที่1 ถึง 3นี้ อาตมาก็ลืมเลยว่าตรงกับวันไหนที่ ท่านจะได้มีการกำโพกันนะ หรือว่าทำทั้ง3วันก็ไม่แน่ ท่านผู้ฟังสะดวกวันไหนก็ <laughs> มากันสักวันไหนนะ หรือมาทั้ง3วันก็ดีเหมือนกัน <laughs> 1 2 3นี่ เอาย้อนเราไปเล่งถึงเรื่องพุทธรัตต่อสักเล็กน้อยท่านฟัง หลังจากพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ประกาศ ธรรมจักรให้เป็นไป ตลอด45พรรษา จนอายุได้ พระองค์กับ80พรรษา ก็ดับขันธ์ปรินิพพาน ตรงกับวันแรกดับขันธ์ใน วัน อังคารขึ้น15ค่ำเดือน6ที่ศาลวนุทยาน เมืองกุสินารา ปัจจุบันเรียกว่า รัฐอุตตรประเทศ หรือประเทศอินเดีย เหตุการณ์ต่างๆนี่กล่าวโดยย่อ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตั้งแต่ตอนประสูติ แล้วก็ทรงพระชนม์อยู่จนถึงปรินิพพาน พระพุทธเจ้านี่จะมี ความสำคัญในทุกๆช่วงของชีวิต อย่างที่บอกว่าประสูติ มาถึงก็สำคัญแล้ว ตรัสอาสภิวาจา อาสภิวาจาคือการ เปล่งหรือกล่าววาจาที่ องอาจ ตรัสเป็นภาษามคธว่าอัคโคอัสมิโลกัสสะ เชโทอมัสมิโลกัสสะ เสโทอมัสมิโลกัสสะ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโว แปลเป็นภาษาไทยก็คือเราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มี อันนี้ก็เรียกว่า พระพุทธเจ้าทรงเปล่งอาสภิวาชา นี่ก็ตอนนั้นยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าที่ ยังเป็นพระกุมารยังเป็นเจ้าชายน้อย แต่ว่ามีความแน่วแน่มั่นคง ที่จะ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เนี่ย คือบุญบารมีท่านมาแล้ว นะ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรา เป็นที่จดจำเหมือนกัน ในตอนที่ พระองค์ประสูติ พอตอนออกผนวชก็อายุพระองค์ พระชนมายุ29พรรษา เหตุที่ออกผนวชกตานุกังคงจะจำได้ คือเห็นที่วัตถุต่างสี่ คนแก่คนเจ็บคนตาย แล้วก็เห็นสมณะ นักบวช ก็เกิดเป็นธรรมขึ้นมา ว่ามนุษย์เรานี่เกิดมาแล้ว ก็ต้องพบกับความทุกข์ เมื่อพบกับความทุกข์แล้วเมื่อมีทุกข์มันน่าจะมีทางที่พ้นทุกข์ได้ ก็เลย แสวงหาทางนั้น ในการที่จะ พ้นทุกข์ พระองค์ก็ไปหาอาจารย์เหมือนกันเนี่ย นะ ไม่ว่าจะเป็นลัทธิของ อาราธาบทอุตกดาบส จนสำเร็จฌานสมาบัติ สิ้นความรู้ของอาจารย์ แต่ยังไม่ บรรลุธรรมสูงสุด ก็แสวงหาเรื่อยไปจนไม่มีใครเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้ว การ บำเพ็ญทุกขกิริยาทรมานร่างกาย จน พระวรกายผูบสูบพร้อมเลือดแต่นั่งหุ้มกระดูก ในสมัยนั้นก็เรียกว่าถ้ำดงกาสิริ ในปัจจุบันนี้ที่อินเดียก็ทำ รูปเหมือนรูปปั้น ที่บำเพ็ญทุกขกิริยาไว้เหมือนกัน ในตอนนั้นมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามารวมปฏิบัติบำเพ็ญทุกขกิริยาด้วย ไม่ว่าจะเป็นตันโกนตัญญาวัปปะปฏิยามหานามาอสจิ ท่านเหล่านี้ก็รวม บำเพ็ญความเพียร แต่ว่า เจ้าชายสิทธัตถะเห็นแล้วว่า ทรมานไปก็คงจะตายเปล่า <laughs> คือไม่บรรลุหรอก ก็เลย เลิก จาก ลูกศิษย์อาคนนี้ออกไป แล้วก็ไปเสวยพระกยาหารเดินทางสายกลาง ไม่ย้อนเกินไม่ถึงเกิน ที่สุดก็ได้ตรัสรู้ นี่แหละ เมื่อวันตรัสรู้ก็ตรงกับขึ้น15 ค่ำ วันเพ็ญเดือนหกนี่ท่านผู้ นี่ เรื่องราว ต่างๆจริงๆมีมากเลยพุทธประวัติ แต่ว่า คงจะ นำมากล่าวซ้ำไม่หมดท่านผู้ กล่าวแต่สิ่งส่วนสำคัญนะ ผิวพรรณของพระพุทธเจ้านี่มีความผ่องใสอยู่สองเวลา ผ่องใสมากนะ ที่ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ กายของตถาคตย่อมมีความผุดผ่องในสองกาล คือในราตรีที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และราตรีที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ อานนท์ การปรินิพพานของตถาคตจะมีในระหว่างต้นสาละคู่ ในสวนสารวันอันเป็นที่พักของพวกมลกษัตริย์ ใกล้เมืองกุสินารา จากนั้นพระองค์ก็ประทับเสียสยาด คือนอนแบบราชสีห์ ระหว่างต้นสาลาคู เดี๋ยว คนจะ ปรินิพพานนี่ก็มี นักบวชคนหนึ่ง แล้วก็เรียกปริพาชกนักบวชชื่อสุปัฏฐา อยากจะบวช ตอนเด็กพระอานนท์ก็ไม่อยากให้เข้ามา เพราะว่าพระพุทธเจ้ากำลัง จะดับขันธ์ปรินิพพานแล้วไม่อยากให้ใครรบกวน พระพุทธเจ้าได้ยินเสียง โต้เถียงกันอยู่ก็เลยบอกให้ สุปัฏฐาเข้ามาได้ แล้วพระองค์ก็ตรัสว่า อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอ เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว เดี๋ยวโอวาทครั้งสุดท้าย หันตานิภิกขเวอามันตยามิโว วยธรรมสังขาราอปมาตินะสัมปาเทถะ แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่เตือน เรื่องของความ ไม่ประมาท ต่อมาพระองค์ก็ สงบนิ่งรับ ประเนตรหรือว่ารับตา เข้าอนุปวิหารสมาบัติ9มีรูปฌาน4ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แล้วก็อรูปฌาน4อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญา นาสัญญายตนะ นี่เรียกว่าสมาบัติ8กลับไปกลับมา แล้วก็ที่สุดก็ พระองค์พระนิพพาน อย่างความเศร้าโศกสลดเสียใจ ให้กับ พุทธศาสนิกชนและก็ แม้แต่อินทร์พรหมเทวดาก็ ที่รับรู้รับทราบก็มีความเศร้าโศกเสียใจ เนี่ยเพราะนี่คือเป็น สัจธรรมความจริงของชีวิตก็เราทุกคนทุกฐาน เอาละท่านผู้ฟังวันนี้ กล่าวพุทธประวัติโดยย่อเสร็จแล้ว ก็จะมาพูดเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าจะมีการจัดงานที่วัดบ้านสวน ที่บอกว่า ตอนเดือนหน้านี่ วันพฤหัสที่1มิถุนายน ก็ เวลาเช้า 8:30 มีพิธีบวช ศีลชารินี หรือว่าที่เราเรียกกันว่าชีพราหมณ์ ที่9ก็มีการแห่ผ้าห่มพระบรมธาตุจากเทศบาลบ้านสวน เดินหรือว่ามีรถบางคนก็ขึ้นรถบางคนก็เดิน แห่ผ้า มาถึงวัดบ้านสวน เวลาเปิดงานก็ 10 นาฬิกา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง หลังจากนั้นเที่ยงก็มีการส่งน้ำอัญเชิญ ผ้าห่มพระธาตุ ตั้งอยู่ที่หน้า จะประดิษฐานไว้ที่หน้าเจดีย์ ปากกลางคืนก็มีกิจกรรมรำวงแม่บ้าน นะท่านกว้าง ใครจะ มารวมรำวงก็ได้ช่วงหัวค่ำ <laughs> ทีนี้พอรุ่งขึ้นวันศุกร์ที่2มิถุนายน นี่แหละที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับวันนี้ มีเทศนามหาชาติ คว้างวันเดียวจบ13กันเลยท่านกว้าง <laughs> เคยมีความอดทนกว้างได้บ้าง1วัน13กัน13กันพันพระคาถาที่เขากล่าวกัน นะ อย่างเช่นว่าตอน ตี 8ถึง ประมาณเกือบๆตี 9นะ คาถาพันคาถาบันตอนบันปลาย นะ ที่อันจากกัน ที่เขาว่าไปกัน ทศพร ตัวได้กันยิมพาน กันทันกันวันพระเวท พอตอนเที่ยงนี่กันชูชอก ช่วงบ่ายกันจุลพล มหาพลกันกุมารกันมัทรี สักกบับมหาราช ชักษัตริย์นครกัน คิดกาดว่าน่าจะจบประมาณนู้นนะที่ 5ตอนเย็นได้มั้ง โดยเวลาโดยรวมเลย ขอให้ท่านกวางมาลองเล่นะใครที่ไม่เคยกวางเทศมหาชาติลองมาลองกวางเล่กวางยากท่านกวาง ก็ไม่ได้จัดกันบ่อยๆไม่ได้จัดกันง่ายๆนะเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากวันสำคัญที่เขาจัดแล้วนี่ นิมนต์พระที่มีความรู้ความสามารถก็หายาก ยิ่งปัจจุบันยิ่งหายาก แล้วก็คนที่มีศรัทธาก็หายาก <laughs> ต้นกว้างได้ ถ้าไม่กว้างทั้งหมดก็ลองกว้างตอนไหนตอนนึงนะท่านกว้างนะ มาทันตอนไหนก็กว้างกันตอนนั้น ของวันที่2มิถุนายน พอวันที่3มิถุนายน ตรงกับวันเสาร์ วันที่3นี่ตรงกับวันเสาร์ ก็ ตอนเช้า ก็มีการฉลองสมโภชพระป่าฉลองพระบวชใหม่ ฉลองพระบวชใหม่ แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน แล้วช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองกว่าๆ ที่ทองลอดรบเหมือนพระธิราชานออกองค์ แล้วก็เวลา 15 นาฬิกา กว่าๆนะตี 3มาว่า อัญเชิญพระขึ้นร่มพระบรมธาตุเจดีย์ หลังจากนั้นก็ เวียนเทียน เป็นอันเสร็จพิธี วันสำคัญทางศาสนาวิสาขบูชา นี่กล่าวถึงเรื่องงาน เอาทีนี้ก่อนที่จะจบรายการวันนี้ อันเล่นาฬิกาก่อนเลือกเวลาเท่าไหร่ล่ะ สัก10 นาทีกันก่อน10 นาทีนี้จะกล่าวโดยย่อธุรกิจลาวเรื่องเทศมหาชาติเพื่อท่านผู้ฟังใน วอมวอม วอมวอมวูวอมวอมทำความเข้าใจเบื้องต้นท่านที่ไม่เคยรู้เลย หรือว่าท่านผู้ฟังท่านไหนก็เคยรู้เลยว่าเทศมหาชาตินั้นมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คือเทศมหาชาตินี่มันมีมานานตั้งแต่สมัยนู้นเลย สมัย สุโขทัยแล้ว นะนานมาก ก็คือเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวกับการทำความดีของพระโพธิสัตว์ นะ ในที่นี้ก็คือ ผู้ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละพระโพธิสัตว์ เนี่ย อย่างเช่นว่า ตอนสำคัญคือการหิมพานต์ การหิมพานต์คือตอนที่พระเวสสันดร พระองค์ได้ บริจาค ช้างปัจจัยนาคิน ซึ่งเป็นช้างโคบ้านโคเมือง เขาเชื่อว่าเป็นช้างที่ศักดิ์สิทธิ์ เวลาหน้าแรงก็ข้อฝนได้ นะ ช้างนี้แต่พระเวสสันดรนี่ก็ ยกให้เข้าไป ยกให้พราหมณ์เข้าไปที่มาจากเมืองกลิงกราช จนทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่พอใจพระเวสสันดร มาประท้วง แล้วก็ขับไล่ที่นิรเทศพระเวสสันดรออกจาก เมือง ก็มีพระนางมัทรี แล้วก็กันห้าชาลี ติดตามไปด้วย ออกจากเมือง เนี่ย เรื่องของการ บริจาคการให้จ้างคนไม่พอใจ หรือว่าการทำการอีกการนึงก็คือการ วนพระเวท การที่พระองค์ไปอยู่ในป่า ก็มีเทวดามีคนดีมาคุ้มครองช่วยเหลือ ระหว่างทางก็มีกษัตริย์เมืองเจตราช เห็นว่าพระองค์นี้มีบุคลิกลักษณะดี มีบุญวาสนา ก็ต้องการจะแบ่งเมืองให้ปกครอง แต่พระเวสสันดรก็ปฏิเสธไม่เอา นะ หรือพอเดินทางไปแล้วก็มีพระอินทร์ได้เนรมิตศาลาไว้รองรับ นี่เพราะบุญกุศลของพระเวสสันดรที่มีมาแต่ก่อน การสำคัญที่ คิดว่าคน ทั่วไปรู้จักมากก็คือการชูชก <laughs> ชูชกนี่ เป็นตัวเด่นของ เทศมหาชาติเลยเพราะว่า มีอะไรที่น่าสนใจ ชูชกมีรูปร่างน่าเกลียดเป็นขอทาน แต่ว่าเป็นคนมีปัญญา <laughs> ปัญญานี่คือปัญญาที่ขี้โกงนะ <laughs> ปัญญาขี้โกง แต่ทำให้คน หลงเชื่อได้ง่าย จนสามารถเก็บเงินเก็บทองได้จำนวนมาก แล้วก็ พอมีเงินมีทองเกิดอะไรขึ้นนั่นก็มีเพื่อน ก้าวมา ก็ความช่วยเหลือ อย่างที่บทกลอนก็แต่งไว้ ตลกตลกว่า เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อเมือหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมามุ่นมองมาหมอมาพี่ <laughs> เมื่อหมดมวยแม้หมูหมาไม่มามอง คือประวัติของชูชกนี่ตอนมีเงินนี่คนก็ไปอ้อมล้อมเพื่อนไป ขอความช่วยเหลือ ที่สุดก็เปื่อนข้อเงินจนหมดเอาเบี้ยเอาเงินของชูชกไปใช้จนหมด พอชูชกไปทวง เพื่อนคนนั้นก็เลยไม่เตียเอาอะไรให้ก็เลยยกลูกสาวคนสวยให้ชื่ออมิตดา อมิตดาเป็นผู้หญิงที่สวยมากนอกจากสวยแล้วเป็น แม่เรือนที่ดี ชูชกก็เลยดูแลอย่างดี จนเพื่อนพราหมณ์อิจฉา พออิจฉาไม่ได้ทำหรือก็ไปรบเมียตัวเองไปรบภรรยาตัวเองที่บ้าน ทำให้บรรดาภรรยาของเพื่อนชูชก ก็เรียกว่านางพรหมณีทั้งหลาย ก็เลยมาต่อว่านางอมิตดา ว่าเป็นไรได้ตัวเองตกดา <laughs> นางอมิตดาก็เลยมาว่าชูชกเรา ว่ากันนั้นไม่ไปตักน้ำไม่ไปทำไรแล้วจากเมื่อก่อนเคยทำ พอลงจากบ้านจากเรือนก็ตกพวกนางพรหมณี ด่าทอด่าว่าให้เสียหายให้เจ็บจำน้ำใจ เพราะฉะนั้นจะไม่ทำไรแต่จะอยู่ที่บ้านเลย ชูชกต้องไปหาเด็กรับใช้มาทำงานแทน ชูชกโดยความรักเมีย ถึงเมียเศร้าสวยนี่ ก็ต้อง ว่าปลือก็ต้องว่ากัน ก็เลยคิดกันได้ว่า ไปขอพระเวสสันดรว่าก็ไรก็ได้แกมี พระเวสสันดรนี่มีลูกอยู่สองคนนี่ไปขอว่าเนี่ยเป็นที่มาของชูชก เดินทาง ไปก็ กันหน้าชาลี เนี่ย ที่บอกว่าชูชกเป็นคนเจ้าเหลไปตูบายนี่ เพราะเวลาเดินทางนี่ไปพบกับใครไปพบกับ พรานเชตบุตร พรานถึงพรานเชตบุตรนี่เป็นผู้ที่มาคุ้มครองพระเวสสันดร แต่ว่า ชูชกสามารถลอกพราหมณ์เชตบุตรได้ บอกว่าตนเองนี่เป็นคนของพระเจ้าสนชัย เป็นญาติของพระเวสสันดร มาเยี่ยมพระเวสสันดรในป่า พรานเจตบุตรก็เชื่อ <laughs> นี่ผ่านไปหนึ่งด้าน พอไปด้านที่สอง อันนี้กันจุลพล ไปถึงกันมหาพลทีนี้ท่านผู้ฟัง กันมหาพลนี้ก็ไปตากับ อัจจุตฤษี อัจจุตฤษีนี่ก็ตอนแรกก็ เอ็นชูชกมาแปลกๆไม่น่าไว้วางใจ แต่ว่าความเจ้าเหล่ของชูชกครับ ทำเปลือ บอกว่าตนเองนี่มีคนสนใจธรรมะ ก็เลยต้องมาบุคคลที่รู้ธรรมะเหมือนพระเวสสันดรนี่ท่านเก่งธรรมะ จะไปสนทนาธรรม ที่สุดก็ ฤาษีก็ลงเชื่อ <laughs> ชูชกละก็ปล่อยผ่านด่านไปได้ เนี่ย พอไปถึงที่พระเวสสันดรก็ชูชกทำงานเลย ก็ส่งกุมารเป็นคนรักเด็กปันนูปันนีเจ้าไปเลี้ยงดูเป็นลูกเป็นหลาน <laughs> แต่ว่าสัญชาตญาณของ ลูกพระโพธิสัตว์คือกนาจารีนี่ก็รู้ว่า บุคคลคนนี้นี่ หน้าตาเหมือนว่างดีแต่จิตใจสอนไปด้วยความ โหดเหี้ยมโหดร้ายคือไม่มีความเมตตาอยู่ภายใน กนาจารีนี่มองออก ก็เลยไปแอบไปสอนไปยบในสระบัว แต่ว่าพระเวสสันดรทุกพรามจูจก อ่อนวอนก็ต่างๆนานาก็ใจอ่อนล่ะ ก็เลยไปตามกนาจารีให้ขึ้นมาจากสระที่แอบที่ลบอยู่ ที่สุดก็ไปกับ ชูจกจนได้ นะ นี่ท่านผู้ฟัง จ้าไม่ทันลาหมด <laughs> ลาหมดก่อนแล้วท่านผู้ฟัง เอาเป็นว่า ก่อนมาต่อวันปราณาท่านผู้ฟังนะวันวิสาขบูชา วันนี้หมดเวลาแล้วก็ต้องขออนุโมทนา กับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุวันนะสุขภละ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยพรประทานชัย ให้ท่านประสบ ผลสำเร็จอิทธิพลที่ต้องการ พบกันใหม่ครั้งวัน พระนา วิสาขบูชา เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 Mhz วันนี้ก็ตรงกับวันพระที่ 27 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ยถาจะพุทธาโลกัสมิง อุปปัชชันติ ปภังกรา เตอิมังธัมมังปกาเสนติ ทุกขูปสมะคามินัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า เมื่อพระพุทธเจ้าผู้ทำความสว่างเกิดขึ้นในโลก พระองค์ย่อมประกาศธรรมสำหรับดับทุกข์ การที่พระพุทธเจ้า